ยานอวกาศพังได้สร้างแผนที่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ซึ่งเป็นแผนภาพของจักรวาลเมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อน แต่ละเฉดสีที่แตกต่างกันแสดงถึงการกระจายตัวของกาแล็กซีในแต่ละพื้นที่ จากข้อมูลของพังจักรวาลเต็มไปด้วยองค์ประกอบของพลังงานมืด รองลงมาคือสสารมืด และน้อยที่สุดประมาณ 5% คือสสารทั่วไปที่ทำให้เกิดดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และมนุษย์ จากอัตราส่วนแสดงถึงองค์ประกอบอีกมากมายที่ยังคงซ่อนอยู่ในจักรวาล ในตอนนี้กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Euclid ขึ้นไปสำรวจหลายพันล้านกาแล็กซีมากกว่าพื้นที่1 ใน 3 ของท้องฟ้า ด้วยการเก็บข้อมูลของ Euclid จะสามารถช่วยให้นักดาราศาสตร์วาดแผนที่ที่มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น เพื่อค้นหาลักษณะการกระจายตัวของสสารมืดและพลังงานมืด จากการวิเคราะห์ศูนย์ปฏิบัติการอวกาศยุโรปใน Euclid Consortium เพื่อเข้าใจธรรมชาติที่ยังคงซ่อนอยู่ในจักรวาล ส่วน part ถัดไปกับอีกหนึ่งทฤษฎีของสสารมืดยุคใหม่ที่มีแนวคิดมาจากกลศาสตร์ควอนตัมที่มีชื่อว่า Fuzzy Cold Dark Matter โดยใช้การอธิบายการควบแน่นแบบโบส-ไอน์สไตน์มาอธิบายพฤติกรรมของสสารมืดที่เกิดขึ้นในจักรวาล ใน part นี้เป็น part ต่อเนื่องมาจากตอนที่ 1 ที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีสสารมืดยุคใหม่ โดยใน part ที่แล้วนั้นได้พูดถึงอนุภาค X17 อนุภาคมวลมากที่มีปฏิสัมพันธ์แบบอ่อน และ dark photon ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยรับชมก็สามารถกดได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ถูกค้นพบในปี 1964 จากนั้นจึงมีการพัฒนาเครื่องมือแผนภาพจึงชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อนำมาวิเคราะห์องค์ประกอบของจักรวาล ตามแนวคิดของเจมส์ พีเบิลที่ได้นำเสนอตั้งแต่ปี 1960 ซึ่งต้องคำนวณจากแผนภาพรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ซึ่งมีความแตกต่างกันของอุณหภูมิ ซึ่งเป็นผลจากศักย์โน้มถ่วง จึงทำให้สามารถคาดการณ์องค์ประกอบของสสารทั้งหมดในจักรวาลได้ จากการวิเคราะห์ตามสมการในกรอบสีแดง สามารถแบ่งได้เป็น 3 ยอดพีค โดยยอดที่ 1 นั้นคือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้จักรวาลคงรูป โดยในที่นี้นั้นหมายถึงพลังงานมืด คิดเป็นประมาณ 69% ส่วนยอดที่ 2 สสารและพลังงานที่เรารู้จักคิดเป็นประมาณ 5% และยอดที่ 3 ยอดสุดท้ายเป็นสสารมืดคิดเป็นปริมาณ 26% ดังนั้นในการทำแผนภาพขนาดใหญ่จะสามารถคำนวณองค์ประกอบของสสารมืดที่ซ่อนอยู่ในกาแล็กซีหรือพื้นที่ต่างๆของจักรวาลได้ กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Euclid ออกแบบมาเพื่อสำรวจวิวัฒนาการของจักรวาล โดยสร้างแผนที่ 3 มิติ โดยมีเวลาเป็นมิติที่ 3 โดยชื่อกล้องโทรทรรศน์ตั้งชื่อตามนักคณิตศาสตร์ชาวกรีก Euclid แห่งอเล็กซานเดรีย ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณ 300 ปีก่อนคริสตกาล โดยเป็นผู้วางรากฐานแห่งวิชาเลขาคณิต ซึ่งเป็นหนังสือทั้งหมด 6 เล่ม โดยในภาพวาด School of Athens ซึ่ง Euclid นั้นจะอยู่ทางด้านล่างขวา ซึ่งกำลังถือวงเวียนวาดรูปอยู่ โดยกล้อง Euclid นั้นจะสังเกตกาแล็กซี่หลายพันล้านแห่งในขอบเขต 10 พันล้านปีแสง เพื่อศึกษาเส้นใยของจักรวาลที่อาจเป็นแหล่งซ่อนพฤติกรรมของสสารมืด สังเกตการขยายตัวของจักรวาลเพื่อศึกษาพลังงานมืด โดยกล้อง Euclid นั้นจะสามารถแยกความแตกต่างของกาแล็กซี่ที่อุณหภูมิต่างกัน ความหนาแน่นต่างกัน เพื่อทำให้แผนที่ของจักรวาลสมบูรณ์ที่สุด โดยขนาดของกล้อง Euclid นั้นมีความสูง 4.7 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 3.7 เมตร กล้องโทรทรรศน์ Euclid มีอุปกรณ์สำคัญอยู่ 2 ส่วน เครื่องมือกล้องของแสงที่ตามองเห็น ประกอบด้วย CCD 36 ชิ้น โดยแต่ละชิ้นมีความละเอียด 4,000 คูณ 4,000 พิกเซล ซึ่งมีค่ามากกว่า HDTV ส่วนอีกหนึ่งอุปกรณ์คือ เครื่องวัดอินฟราเรดใกล้และเครื่องวัดแสง กล้อง Euclid จึงสามารถตรวจจับสเปกตรัมที่มีค่าตั้งแต่ 530 จนถึง 2,020 นาโนเมตร ซึ่งจะเป็นเลนส์ที่แคบกว่ากล้องของเจมส์เว็บซึ่งทำหน้าที่ในการส่องอวกาศห้วงลึก แต่ในขณะที่ Euclid นั้นถ่ายภาพทีละภาพประกอบเป็นภาพใหญ่ ซึ่งจะสามารถทำแผนที่สสารมืดและเส้นใยของจักรวาลได้ กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Euclid จะไปประจำการที่จุดลากราง 2 ซึ่งเป็นจุดเดียวกับกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บโดยอยู่ห่างจากโลก 1.5 ล้านกิโลเมตร ในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ Fuzzy Cold Dark Matter สสารมืดเย็นแบบฝอย เป็นสมมติฐานโดยใช้กลศาสตร์ควอนตัมอธิบายพฤติกรรมของสสารมืด โดยให้เป็นอนุภาคสุดแปลกประหลาด โดยมีมวลอยู่ที่ประมาณ 10 ยกกำลังลบ 22 อิเล็กตรอนโวลต์ โดยพฤติกรรมจากทางควอนตัมอนุภาคสามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้ เมื่อนำค่ามวลของอนุภาคสุดแปลกประหลาดนำไปคำนวณในความยาวคลื่นคอมตัน มีค่าเท่ากับระดับ 1 ปีแสง ซึ่งเป็นระยะทางที่แสงเดินทางใน 1 ปี จากตรงนี้เป็นขอบเขตที่เพียงพอที่สสารมืดนั้นจะส่งผลในระดับกาแล็กซี่ได้ ในเดือนพฤษภาคมปี 2023 ได้มีการตีพิมพ์งานวิจัยที่มีชื่อว่า โครงสร้างที่สอดคล้องและไม่สอดคล้องของ Fuzzy Cold Dark Matter โดยมีชุดสมการที่สำคัญคือ สมการชโรดิงเจอร์ปัวซอง โดยในสมการชโรดิงเจอร์มีตัวแปรศักย์โน้มถ่วงใส่เข้ามาอยู่ในสมการ จากนั้นหาผลเฉลยของฟังก์ชันคลื่น ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากทราบความหมายของสมการชโรดิงเจอร์ ก็สามารถกดได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ หลังจากที่ได้ค่าฟังก์ชันคลื่นมาแล้ว หลังจากนั้นแปลงตัวแปรให้อยู่ในหน่วยของความหนาแน่น แล้วนำไปแทนในสมการปัวซอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับศักย์โน้มถ่วง ความหมายของสมการปัวซอง เป็นการบ่งบอกลักษณะการแผ่ของสนามประเภทต่างๆ โดยในกลศาสตร์คลาสสิกนั้นใช้ในการอธิบายลักษณะของสนามโน้มถ่วง และลักษณะการแผ่ของสนามไฟฟ้า โดยในที่นี้นั้นค่าความหนาแน่นอธิบายในการกระจายตัวของมวล แต่นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่สำคัญคือการควบแน่นแบบโบสไอน์สไตน์ การควบแน่นแบบโบสไอน์สไตน์นั้นจะเกิดในสถานะที่มีอุณหภูมิต่ำมากเข้าใกล้0 องศาสมบูรณ์ ซึ่งถูกจัดเป็นหนึ่งในสถานะของสสาร นอกเหนือจากของแข็งของเหลว ก๊าซและพลาสมา โดยการควบแน่นแบบโบสไอน์สไตน์นั้นเกิดขึ้นกับอนุภาคควอนตัมที่ประพฤติตัวแบบ Boson ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจรายละเอียดที่มากขึ้น ก็สามารถกดได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ โดยการควบแน่นของโบสไอน์สไตน์นั้น ถ้ามีอนุภาคกลุ่มก๊าซ Boson อยู่กลุ่มหนึ่ง ในสิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง อนุภาคจะกระจายตัวอยู่ทุกระดับพลังงาน เมื่อลดอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมลง อนุภาคจะเคลื่อนที่ช้าลง โดยแต่ละอนุภาคนั้นจะอยู่ในระดับพลังงานที่ต่ำลง และอนุภาคนั้นจะแสดงพฤติกรรมคลื่นออกมา เมื่อลดอุณหภูมิลงมากขึ้น ความน่าจะเป็นที่จะพบแต่ละอนุภาคนั้นจะแผ่ขยายมากขึ้น เมื่อลดอุณหภูมิต่ำลงถึงจุดหนึ่ง อนุภาคทุกตัวจะอยู่ในระดับพลังงานต่ำสุด ซึ่งอนุภาคทุกตัวจะสั่นขึ้นลงในโหมดเดียวกัน ซึ่งนี่คือการควบแน่นแบบโบสไอน์สไตน์ด้วยวิธีการทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นสมการชโรดิงเจอร์ปัวซอง และการควบแน่นแบบโบสไอน์สไตน์จะให้แบบจำลองเกี่ยวกับ Fuzzy Cold Dark Matter ที่มีการกระจายตัวตามความหนาแน่นของสสาร และนี่คือหนึ่งในทฤษฎีสสารมืดยุคใหม่ที่ใช้กลศาสตร์ควอนตัมเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่ทราบพฤติกรรมที่แท้จริงของสสารมืด ได้เพียงแค่เฝ้าสังเกตและคาดการณ์ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือสามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกและผ่าน Super Thanks เข้ามาได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ